ทุกคนตอนนี้นั่นก็มาถึงบ้านแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมันจะเป็นยังไง แม่พ่อถึงแล้ว ถึงแล้ว
ไหนไหนไหนกางเกงแม่
ฮะ
ไหนกางเกงแม่
ในรถ
เราพ่อหมอแม่ล่ะ
น้อยนาก็ในรถ
พ่อหมอเทศไหมล่ะ
ในรถ
พ่อหมอเทศไหมล่ะ
นี่ในรถนี่ในรถนี่โอ้
ไหนไม่เห็น
นู่นน้อยนาในกล่องเบียกล่องลีโอ
โอ้มันทำตายแล้วนี่ตะเนะดูสิ
นู่นนู่นฟังนู่นทางนู่น
พ่อหมอจัดนะตะเนะมาดูสิตะเนะ
อันนี้คือห่วงอะไรนี่
ของพ่อหมอ
ป้าหมอ แม่หนูมาอยู่ตั้งหลายวัน ไม่คิดถึงลูกนี่
คิดถึงอยู่แต่ห่วงพ่อหมอมากกว่า กลัวไม่ได้
ป้าหมอไม่ได้
กลัวไม่ได้
ได้ไหมได้น้อยนาไปเลยเด้อ
ได้น้อยนาไปแล้วเด้อทางนู่น
ได้เราไปปล่อยกันเด้อ
ไปไหน
จะเอาไปอนุบาลไว้
อนุบาลไว้
ใช่
ลูกล่ะ
เอาลูกก็มาถึงแล้วก็แล้วแต่ตัว
พ่อ
ของฝากอะไร
ลูกล่ะ
แล้วแต่ตัวของฝากอะไร เออของฝากก็ได้แล้วนี่ไปอ่ะ
สรุปแล้ว ที่โทรถามตามลูกนี่คือไม่ได้ห่วงลูก แต่ห่วงของฝาก โอ้หนูแต่ละคน โอ้ยกไปกินอีก โอ้หัวจะปวด